สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรถที่บริษัทที่ผมขับอยู่เนาะว่ามีรถ ยี่ห้อรุ่นไหนกันบ้าง นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริษัท ได้งานไป แม่สายเหมือนเดิมทุกคน นี่เดี๋ยวผมพาไปดูมีรถรุ่นอะไรบ้าง อันนี้ครับก็จะมี ส่วนมากก็จะเป็นรถยุโรปครับ จะดูแท้งปริมาณที่ขนส่งนะ อันนี้ จอดกันอยู่ในลานนะครับ ก็จะมีเนี่ยวอลโว่หลักๆเลยก็จะเป็นวอลโว่ครับเล่นยุโรปวอลโว่400 หัวต่ำแล้วก็มี404แล้วก็จะเป็นสแกนเนีย36ครับ แท้งน้ำมันก็จะเป็น ค่าย ไฮนะครับแท้งอลูจะเป็นแท้งอลูของขนส่งต่างประเทศนะ ก็จะมี4ช่อง นี่นะ4ช่องก็จะมีช่องละ3แป้น แล้วจะแล้วแต่ครับ ช่อง1กับช่อง2ก็จะ3แป้นแล้วก็3 4ก็จะประมาณ3แป้นครับ ช่องสุดท้ายช่อง4นี่ก็จะเป็น4แป้น ตามปริมาณที่ขนส่งครับ ก็ตัวรถ จะอยู่ประมาณที่6ตันกว่าๆครับ น้ำหนัก ตัวรถนะถ้าเป็นตัวหัวสีน้ำตาลนะ แล้วก็หางก็จะอยู่ที่ประมาณที่7ตัน7ตันกว่าๆรวมกันก็จะไม่เกินประมาณ15ตันประมาณนี้ครับ15ตัน500ไม่เกิน ลดหย่อนแล้วแต่ปริมาณของที่เราขนขึ้นไปพวกน้ำมันถังวิ่งเอ่ย แล้วก็สินค้าไอ้ข้าวของที่เราเอาขึ้นหน้ารถพวกน้ำกินน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีการ ถ้าเกิดถอดท่อจรวดออกก็จะเบาลงไปอีกเพื่อจะขนส่งได้อันนี้จะขนส่ง น้ำมันเบนซินได้ประมาณ 49,000 ลิตรครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ50ตันนิดๆ50ตัน100 200แล้วก็ น้ำมันถังวิ่งนี่ก็จะค่อยๆเติมไปทีละ100ลิตร100ลิตรครับน้ำหนักจะไม่เกิน อันนี้จะเป็นรถ เพลาเดียวครับ ที่บริษัทส่วนใหญ่จะเป็นรถเพลาเดียวครับ เนี่ยทุกคน จะพาไปดู ส่วนใหญ่จะเป็นรถเพลาเดียวที่ไว้ขนส่งเนาะ เนี่ย ก็จะมีแค่เพลาเดียว แล้วก็จะเป็น ตัวนู้นก็จะเป็นถุงลม จะเป็น404จะเป็นถุงลมเพลาเดียว แล้วก็จะมี404ตัวนี้หัวดำตัวนี้ จะเป็นเห็นไหม นี่2คันตัวนี้จะเป็น2เพลานะทุกคน2เพลาจะน้ำหนัก มากกว่า หัวสีน้ำตาลนะครับ บรรทุกค่อนข้างได้น้อย จะไม่ค่อยนิยม เอามาใช้ในการขนส่งนะครับแต่ว่า เจ้านายก็ซื้อมาไว้ใช้ก็เวลาขึ้นเขาดีครับตัวนี้ ขึ้นเขาดีจะเป็นถุงลมหมดเลย ตัวนี้ขึ้นเขาดี ล้อสามารถยกได้นะ ล้อหัวนี่สามารถยกได้เวลารถเปล่าสามารถยกได้ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณหัวน่าจะเกือบ7 ตันนะ6 ตัน700 800นี่แหละครับเวลาน้ำหนัก สมมุติว่า400เนี่ย400นี่400นี่ บรรทุกได้400นี่บรรทุกได้4ดีเซล 42,000 แต่ว่าอันนี้จะได้แค่ 41,000 นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ได้ 49,000 อันนี้ก็จะได้ 48,000 น้ำมันเบนซินเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับแต่ส่วนมากที่บริษัทก็จะเป็นหางแท้งอลู จะเป็นแท้งอลูหมดเลย ค่ายไฮ เนี่ยครับ จะเป็นแท้งอลูหมดเลยค่ายไฮ ผมจะให้ดู สแกนเนีย นี่สแกนเนียจะเบากว่าเขา แล้วรถที่บริษัทส่วนใหญ่ก็จะถอดท่อจรวดออกนะทุกคนเนี่ยท่อจรวดเนี่ยที่ไว้เก็บสายยางเนี่ยสายน้ำมันลงน้ำมันอ่ะก็จะถอดออกน้ำหนักก็จะเบาขึ้นอีกประมาณนัก200 โล มันจะมีสายด้วยไงที่ ข้างประมาณ60-70 โลสองข้างมันเป็นอลู นี่จะเป็นสแกนเนีย ก็จะเบากว่า มันก็จะเบากว่าทุกคน อันนี้น้ำหนักรถจะอยู่ประมาณนัก14 ตันเกือบ15 ตันหรือ15 ตันนิดๆนี่แหละ เวลาขนส่งมันจะได้เปรียบกว่าเขาแต่ก็จะได้ 42,000 เหมือนกันแหละก็จะไม่ค่อยได้แบกน้ำหนัก เพราะว่า เราต้องขึ้นตาชั่งเนาะเวลาไปมันก็จะลำบากหน่อย เนี่ยครับก็จะให้ดูแท้งน้ำมันที่ขนส่งไม่มีเกินครับเกินก็ติดคุกครับใครจะบ้า ไปติดคุกเนาะ นี่จะเป็นรถคันที่ผมขับ ประจำ นี่ครับดู นี่ก็ รถก็จอด standby รอรับงาน นี่ก็คันที่ผมขับอันนั้นก็คันที่เพื่อนผมขับเนาะ ไฮเฮีย จอดฝุ่นท่วมเลยทุกคน แล้วทุกคนเดี๋ยวผม ไปวิ่งงานก่อนครับ ไว้มีอะไร ผมก็ จะเอามาลงให้ทุกคน ได้ ดูเนาะ ก็ขอขอบคุณนะทุกคนที่คอยติดตามให้กำลังใจ บางที ผมก็ไม่ใช่มืออาชีพหรอกเนาะถ่ายวิดีโอผมก็นึกอยากถ่ายผมก็ถ่ายนึกอยากลงผมก็ลงเนาะ ผมก็ไม่ได้เป็นอาชีพอะไรหรอกทุกคน ผมแบบบางทีผมอยากเอาให้ทุกคนได้ดูเนาะ ผมขยันผมก็ถ่ายเนาะผมก็ไม่ได้แบบว่าต้องถ่าย โอ้แดดร้อน บางทีบางคนไม่เข้าใจเนาะ แต่ที่ผมเอาคาดหัวผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมอง ทัศนวิสัยหรือว่าทัศนียภาพรอบๆในมุมมองของคนขับเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคผมก็จะปรับปรุงนะ ไอ้ที่ผมหันเร็วๆอ่ะ หันเร็วๆอ่ะเพราะแบบว่า ผมอยาก ให้มองกระจกบ่อยๆเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะทุกคน ผมอยากจะมองให้มันบ่อยๆ นี่ก็รูดใบขับขี่ ผมเห็นทุกคนสนใจผมก็ขอบคุณนะผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่สนใจวิดีโอที่ผมลง แบบชื่นชอบบ้างไม่ชื่นชอบบ้างเนาะมันก็ไม่ได้แบบว่า ทำถูกใจทุกคนเนาะผมก็เข้าใจ ผมก็อยากจะทำให้มันดีให้แบบว่าทุกคนดูแล้วแบบมันเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ย บางเรื่องบางอย่างผมก็บอกได้ไม่หมดเพราะว่าบางเรื่องผมก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะมันเกี่ยวมีผลกระทบต่องานแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมงานต่อเจ้านายแล้วก็ต่อลูกค้าเนาะบางงานผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้โดยละเอียดผมก็จะบอกได้คร่าวๆเนาะทุกคนก็วันนี้ผมก็จะไปวิ่งงานแล้ว เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสผมก็จะถ่ายลงเรื่อยๆนะ ผมเห็นคอมเมนต์หลายคนผมว่า มันแปลกตาดีผมก็ขอบคุณเนาะ ผมก็อยากไปหลายๆที่นะผมไปเต็มที่ก็แค่พม่าฝั่งแม่สายที่ผมได้ข้ามวันนี้ผมก็ไปแม่สายอีก แล้วก็มีแค่แม่สอดที่ไม่ได้ข้าม ผมเมื่อก่อนนี้ผมวิ่งลาวอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้วิ่งแล้ว แล้วก็วิ่งอยู่แค่เฉพาะโซนพม่าอย่างเดียวแล้วก็ข้ามไปและไอ้ทางคลิปเมื่อกี้นี่ที่ผมหลงน่ะคือผมถามคนแล้วถามคนรถด้วยกันแล้วแล้วผมก็ดูแผนที่แล้วแต่หน้างานจริงกับแผนที่มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนกันและความเข้าใจผิดของผมโดยที่ตัดสินใจหน้างานมันก็เลยผิดพลาดจะให้ผมลงไปถามมันก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องเนาะพม่าบางคนเขาก็พูดไทยได้บางคนก็พูดไม่ได้ผมก็เลยลองตัดสินใจเข้าไปดูก็เลยผิดพลาดก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับทุกคนก็อย่าไปลอกเลียนแบบครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะคลิปนี้ก็มาให้ดู รถแล้วก็ดู น้ำหนักที่บรรทุกไม่มีเกินครับก็อยากชี้แจงให้ทุกคนได้ดูเนาะว่าประมาณนี้บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่เนาะสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม